เซียนหุ้นเนี่ยเวลาเขาลงทุนเขารู้ได้ยังไงว่าต้องเอาเงินไปใส่ในหุ้นตัวไหน อันนี้เป็นความรู้พื้นฐานที่เราต้องรู้ถ้าเกิดว่าเราอยากเป็นนักลงทุน วันนี้มีหนังสือฟรีและดีมาแชร์ต่อครับคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยครับ เริ่มแรกเนี่ยให้คุณผู้ชมเข้ามาที่ Google นะครับ ให้พิมพ์คำว่าเศรษฐศาสตร์ธนาคารแห่งประเทศไทย PDF แบบนี้ก็ได้ครับผม มันจะมีลิงก์เนี้ยขึ้นมานะครับ พอคุณผู้ชมจิ้มเข้าไปครับผม มันจะเจอหนังสือเล่มนี้ก็คือ เศรษฐศาสตร์ฉบับปรับปรุงใหม่ เล่มเดียวจบก็คือเป็นหนังสือของธนาคารแห่งประเทศไทยครับผม ด้านขวาบนนะครับ คุณผู้ชมก็จะสามารถดาวน์โหลดได้เลยครับผมกดดาวน์โหลดเลยก็ได้ หรือว่าจะกดปริ้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้ชมก็ปริ้นหนังสือเล่มนี้ออกมา แล้วหนังสือเล่มนี้ช่วยอะไรได้บ้างครับผม คือ หนังสือถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์ที่เป็นในเชิงทางการแบบนี้ครับคุณผู้ชมมันก็จะเรียกว่าอ่านยากนิดหนึ่งเนื่องจากภาษาไทยเนี่ยคือด้วยความที่ว่าเป็น format ทางการเนี่ยมันจะอ่านยากนะครับสำหรับหนังสือเศรษฐศาสตร์ แต่ก็ จะคล้ายๆกับที่เราเคยเรียนนะครับ ไปดูสารบัญครับผมว่าเฮ้ยเซียนหุ้นเขารู้ได้ไงครับผมว่าต้องเอาเงินไปใส่ในตัวไหน แล้วก็ถ้าเกิดแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น trick ในการอ่านหนังสือเศรษฐศาสตร์นะครับ คือไม่อยากให้คุณผู้ชมอ่านแบบท่องๆนะครับ วิธีการอ่านของหนังสือหุ้น ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอะไรก็ตามครับคุณผู้ชมในตลาดทุนเนี่ย ให้คุณผู้ชม อ่านไปแล้วก็ตั้งคำถามไปเสมอครับว่าถ้าทำ A จะเกิด B ถ้าทำ B จะเกิด C ถ้าเพิ่มอันนี้สิ่งไหนจะเกิดขึ้น ถ้าลดอันนี้สิ่งไหนจะเกิดขึ้น แล้วทำยังไง A B C ถึงจะเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เวลาอ่านไปเนี่ย ให้อ่านปุ๊บ ถ้าอันไหนรู้สึกแบบสงสัยแบบเนี้ยให้จอดก่อน แล้วก็ตั้งคำถาม list คำถามไว้ครับผมว่าถ้าเกิดเนี้ย มันจะเป็นยังไง อย่างเช่นถ้าเกิดว่าทรัมป์เปลี่ยนนโยบาย เงินถูกดูดเข้าอเมริกา อเมริกาได้เปรียบ แล้วค่าเงินบาทจะเป็นยังไง นี่คือตัวอย่างครับผม สารบัญก็จะมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม ก็คือมีตั้งแต่ความเข้าใจพื้นฐานครับมีความเข้าใจพื้นฐานนะครับ ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐศาสตร์ก็จะคล้ายๆกับที่เราเรียนนะครับ แล้วก็ ภาคการผลิตครับ กลไกอุปสงค์อุปทานก็คือพวก demand supply ทั้งหลายแหละครับผมเนี่ยการใช้น้ำมันของคนไทยตลาดแรงงานครับ แล้วก็ จะมีพวกนี้ มาเรื่อยๆครับผม หนังสือเป็นสีสวยงามครับ เรียกว่า Presentation ดีมากๆนะครับ คุณผู้ชมก็ลองไปอ่านดูนะครับ มันก็จะมีพวกเงินลงทุนจากต่างประเทศมีความสำคัญแค่ไหน ถ้าเงินต่างประเทศเข้าจะเป็นยังไง ถ้าเงินออกจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยนโยบายการคลังอันนี้ก็จะมีผลครับผมว่า สิ่งต่างๆในประเทศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้มีประมาณสัก172หน้าครับคุณผู้ชมยังไงก็ลองโหลดมากันดูนะครับอันนี้คือเป็นหนังสือฟรีและดีถามว่าความรู้ชุดนี้มันเอาไปใช้หาเงินยังไงได้บ้างครับมันก็จะมีพวกค่าเงินครับพี่ๆมีตลาดทุนนะครับมีการพวกดอกเบี้ยครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า ทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงการขึ้นการลงของดอกเบี้ยนะครับอันนี้คือมีผลกับตลาดมากๆครับผม พวกน้ำมันก็จะมีผลกับหุ้นน้ำมันบางตัว นะครับก็ลองโหลดไปอ่านดูนะครับ หนังสือก็จะเป็นสีสวยๆแบบนี้เลยครับผมวันนี้มาแชร์สั้นๆประมาณนี้ครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ